อร่อยจริงขอบอก อร่อยจริงขอบอกนะคะทุกคนค่ะ อร่อยจริงๆ อร่อยจริงๆนะคะ อร่อยจริงขอบอกนะคะ สำหรับใครที่อยากมีรายได้เสริมนะคะ เป็นอาชีพหลักนะคะ ทักมาได้เลยจ้า อร่อยจริงนะคะ เนื้อทุเรียนนะคะทุกคนค่ะ เห็นไหมเขาเป็นเนื้อทุเรียนนะจ๊ะ เนื้อทุเรียนล้วนๆเลยค่ะ หอม อร่อย รสชาติไม่หวานมาก รสชาติหอมละมุน นุ่มปากนุ่มลิ้นเลยนะคะ คุ้นเคยมากๆเลยค่ะกับรสนี้ อร่อยหอมหวานชื่นใจค่ะ